ไปไปผู้ใดลักเกิบกูไปก็บ่รู้
เอ้ามึงคือบ่หาบัดนี้
บ่
ในโรงอาหารแหม
กูหาแล้วผู้ใดเอาเกิบกูไป
เออมึงตายห่ามึงเนาะ มึงอย่ามึงมันมึงเอาเกิบแขวนคอมึงไว้เด้อถ้ามึงหาบ่เห็น
เออเออบักห่ามึง
อ้าแล้วกูตีมึงเด้
เออ เลย เอาเลย
เอาปะเปห้องปากกะปะแล้ว
จักผีอยู่ไสบุ
อืมเดี๋ยวอีเมียก็ด่าอีกขี้คร้านฟังจมมันนี่มันแฮ่งเท่
ป่ะป่ะ
มาแหม
ไปไปมึงเคยเล่นอันใบอันนี้บ่ กูสิสอนเล่น
มานี่เล่นดูดู เอ้าเฮ็ดได้ดีด้วย
ถ้ามึงกูสิสอนเล่น
มึง
กูสิสอนเล่น มันเล่นจั่งซี้
มาคนละใบ
ตบแข่งกันบ่
ตบแข่งกันบ่
มา
นี่ เฮ้ยกระจอกมึงคนเท่เฮ็ดมึง เป้เป้เป้เราไปทางลัดบ่
ทางลัดใดของมึง
ทางนี้
ทางใดของมึง
ทางนี้ล่ะปะเรา
ปะ
เอ้าเป้มึงอยู่ไส มาแม่ เร็วๆ ผีหลอกคอมึงตายแล้วมึง